สวัสดีครับ เอเจนต์ของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่กลับไปช่วยทีมชาติอียิปต์นะครับลงเล่นในศึก African Cup of Nations อยู่ มีข่าวนะครับว่าในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานี่เฟเนบาเช่ครับสโมสรยักษ์ใหญ่ในตุรกีได้มีการติดต่อครับไปที่ตัวแทนของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ แล้วก็เอเจนต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ก็ได้มีการตอบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับทางด้านลิเวอร์พูลนี่แหมยังคงได้รับความสนใจนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง หลังจากที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ดูเหมือนว่าจะยืนยันนะครับว่าเขานี่ไม่ต้องการที่อยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปครับลิเวอร์พูลนี่ปฏิบัติต่อเขาไม่ดีเลยนะครับแต่ฝั่งของลิเวอร์พูลนี่ก็ไม่ได้ไปบีบคั้นทางด้านโมซาลาห์นะครับไม่ได้มีแนวความคิดว่าจะต้องปล่อยโมซาลาห์ออกจากทีมในเวลานี้เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนมกราคมที่มีข่าวเนี่ยครับ ลิเวอร์พูลนี่ไม่มีความคิดนะครับจะปล่อยโมซาลาห์ไม่อย่างนั้นนี่พวกเขาไปเอาทางด้านเซเมนโยมาแล้วแต่ว่าพวกเขาไม่เคลื่อนไหวเลยนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยผมยังให้เกียรติคุณอยู่นะนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมจะไปหักหน้าอะไรคุณใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นเดือนมกราคมนี่ดูแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่น่าจะยังไม่มีการย้ายทีมนะครับแต่ว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยอันนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เฟเนบาเช่นะครับได้ติดต่อไปที่เอเจนต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับสอบถามถึงความเป็นไปได้ครับบอกว่าเฮ้ยคุณสนใจไหมนะครับถ้าหากจะย้ายมาเล่นให้กับพวกผมซึ่งเอเจนต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับก็คือรามีแอบบาสนี่ได้ออกมาระบุนะครับว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับสองทางเลือกเท่านั้นก็คือเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ก็ย้ายไปเล่นในลีกของซาอุเท่านั้นเพราะฉะนั้นทีมอื่นสโมสรอื่นตัดทิ้งไปได้เลยนะครับอยู่กับลิเวอร์พูลหรือไม่ก็ย้ายไปเล่นในซาอุครับแหมก็ถ้าไปอยู่ในซาอุก็มีหลายสโมสรอยู่แล้วนะครับที่ต้องการจะจะได้ตัวเขาที่กำลังจะมีอายุครบสามสิบสี่ปีแล้วสำหรับทางด้านโมซาลาห์นะครับสัญญาคือหลังจากจบฤดูกาลนี้เหลือแค่สิบสองเดือนลิเวอร์พูลดูแล้วนี่ถึงแม้ว่ามองว่าไม่เคลื่อนไหวอะไรนะไม่อยากจะไปกดดันโมซาลาห์แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลนี่ก็คงจะขายทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์แน่ๆครับ เรอัลมาดริดนี่ต้องการจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับก็มีชื่อกับหลายๆคนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นี่ชื่อที่พวกเขาต้องการอยากจะได้มากที่สุดก็คือวิตินยานักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าตอนที่ชาบี้นี่ตอบรับเข้ามาคุมทีมเรอัลมาดริดเขาต้องการที่จะให้มาดริดนี่ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร์ตินซูเมนดี้ครับแต่ว่าเรอัลมาดริดไม่ยอมครับสุดท้ายแล้วซูเมนดี้นี่ก็ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลจริงๆแล้วซูบี้นี่ก็รอคอยข้อเสนอจากเรอัลมาดริดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชาบี้นี่มองว่าเรอัลมาดริดมีปัญหานะครับในแผงมิดฟิลด์ครับไม่มีใครที่สามารถที่จะมาคุมจังหวะได้ครับเขาต้องการอยากจะได้นักเตะที่มีพละกำลังนะครับนักเตะมิดฟิลด์ที่มีเป็นประเภท dynamic นะนะครับสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับสามารถที่จะเล่นบอลสามารถที่จะผ่านบอลได้ครับพยายามจะดันทางด้านอาดากูแล่นะนะครับแต่ว่าอาดากูแล่นี่คือ เขาเหมาะจะเป็นนักเตะประเภทเกมรุกซะมากกว่านะครับมากกว่าที่จะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ เซเลน่าเซอร์ระบุนะครับว่าเรอัลมาดริดมองว่าวิตินยาเนี่ยครับเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาเลยเป็น playmaker ครับที่จะเข้ามาตอบโจทย์ครับ แต่ว่าแหมการไปเซ็นสัญญากับทางด้านวิตินยามาจากปารีสแซงต์แชร์แมงก็ค่อนข้างจะยากนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรอัลมาดริดนี่คือจะไปเซ็นวิตินยาไม่ใช่เรื่องง่ายครับคือหนึ่งจะต้องไปบู๊กับปารีสแซงต์แชร์แมงอีกอย่างหนึ่งก็บอกนะครับว่าจะต้องขายวีนิซิอุสจูเนียร์ออกจากทีมให้ได้ซะก่อนเพราะว่าค่าตัวของวิตินยาค่อนข้างจะสูงมากๆทีเดียวครับเรอัลมาดริดไม่พร้อมนะครับที่จะควักกระเป๋าจ่ายเงินสูงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจะต้องขายนักเตะซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งออกจากทีมแล้วก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปซื้อวิตินยาพวกเขาก็เลยมองนะครับว่าเอ๊ะอาจจะเป็นวีนี่หรือเปล่าเนาะนะครับถ้าหากวีนี่ไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ฝั่งของเรอัลมาดริดก็พร้อมเหมือนกันนะครับที่จะขายวีนิซิอุสจูเนียร์ออกจากทีมไปเลยนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วก็เอาส่วนหนึ่งของเงินก้อนนั้นเนี่ยไปซื้อทางด้านวิตินยาครับ เอางั้นก็ต่อเรื่องของทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์ต่อเลยละกันนะครับตอนนี้นี่ฝั่งของทางด้านซาอุนะครับ Sporting Director ของอัลอิติฮัดได้ออกมาระบุครับว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับที่วีนิซิอุสจูเนียร์เนี่ยจะได้ย้ายมาเล่นในลีกของซาอุเขาให้สัมภาษณ์กับทางด้านมาก้านะครับเขาบอกใช่นะผมมองว่ามันเป็นไปได้นะครับที่นักเตะอย่างทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับที่ซาอุดิอาระเบียครับคือตอนนี้นี่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะครับนักเตะระดับ top top อยู่ในช่วง peak จะย้ายมาเล่นที่นี่ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับเอานักเตะที่เรียกว่าอยู่ในช่วงท้ายๆของอาชีพเนี่ยย้ายมาไม่ใช่แล้วตอนนี้เทรนด์ของซาอุก็คือพวกเขาเนี่ยจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่อยู่ในช่วงอายุที่ดีมากๆครับไม่ต้องการอยากจะได้นักเตะที่อาวุโสอีกต่อไปแล้วครับ เรอัลมาดริดกับฝั่งของทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์เนี่ยแหมก็มีข่าวกลับไปกลับมานะครับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่แต่เอาว่าจนถึงณตอนนี้นี่คือ ยังยังไม่ได้บทสรุปอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับถึงแม้ว่าวีนี่จะออกมาให้สัมภาษณ์ทุกครั้งว่าเขาต้องการที่อยากจะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของสัญญาฉบับใหม่มันก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากสัญญามันไม่มีความคืบหน้าไอ้เรื่องที่ว่าวีนิซิอุสจูเนียร์จะย้ายออกจากทีมมันก็ยังมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงทีเดียวครับแล้วช่วงหลังๆมานี่ดูเหมือนว่าแฟนบอลของเรอัลมาดริดเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชื่นชอบในพฤติกรรมของวีนิซิอุสจูเนียร์สักเท่าไหร่ด้วย ก่อนหน้านี้นี่แหมมีแต่แฟนบอลฝั่งตรงกันข้ามนะครับแต่ว่าตอนนี้แฟนบอลของเรอัลมาดริดเองนี่ก็เริ่มที่จะโหดทางวินี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่แน่เหมือนกันนะนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยฝั่งของทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์นี่อาจจะไม่ได้ไปต่อกับเรอัลมาดริดก็ได้ครับ ทางด้านเลวานีได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่มีข่าวหลุดออกมานะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นนี่เลวาน ได้รับคำสั่งจากบอร์ดบริหารของ barcelona ว่าห้ามยิงประตูเพิ่มครับ ถ้าหากเลวานยิง ยี่สิบห้า ประตูครับในฤดูกาลดังกล่าวนี่ barcelona จะต้องจ่ายโบนัสให้กับบาเยิร์นมิวนิกอีก สองจุดห้า ล้านยูโรครับซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ barcelona นี่ไม่ต้องการที่อยากจะจ่ายครับ โดยสตาฟของบาร์ซ่านี่ได้บอกศูนย์หน้าชาวโปแลนด์นะครับว่าห้ามยิงประตูอีกแล้วนะครับซึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยว่ามันมีหลายสิ่งหลายๆอย่างนะที่ผมไม่ต้องการที่อยากจะพูดถึงผมให้ความเคารพอย่างมากกับสโมสร barcelona และก็ผู้คนที่ทำงานที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมก็ตระหนักถึงสถานการณ์ของสโมสรดีนะครับมีสถานการณ์เกิดขึ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ ตอนนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องของโบนัสแล้วก็ barcelona คือพวกเขาดีจะต้องคอยระวังเงินทุกบาททุกสตางค์เขาไม่ใช่คำว่าทุกบาททุกสตางค์ครับเขาใช้คำว่ายูโรครับเอาง่ายๆแล้วกันครับแล้วจำนวนเงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆด้วยครับสำหรับผมแล้วคือผมไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะเพียงแต่ว่าผมอาจจะรู้สึกติดขัดในใจนะเอ๊ะว่าจริงๆแล้วนี่ผมควรจะยิงประตูต่อไปหรือเปล่าครับแต่ว่าบาร์ซ่าบอกว่าไม่ให้ยิงอ่ะไม่ยิงก็ไม่ยิงครับ แล้วเรื่องของอนาคตล่ะเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ครับอนาคตจะเป็นยังไง ยังคงมีเวลาเหลืออยู่นะครับในการตัดสินใจตอนนี้นี่คือผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมนี่จะได้ลงเล่นที่ไหนนะครับยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรใดๆทั้งนั้นไม่ได้พูดถึงเรื่องของการลดค่าเหนื่อยอะไรด้วยนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในเรื่องของความกดดันนะนะครับตอนนี้เป้าหมายคือก็คือว่าต้องการที่จะพา barcelona นี่คว้าแชมป์นะครับลาลีก้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมทั้งต้องการที่อยากจะพาทีมชาติโปแลนด์เนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายศึก football โลกให้ได้ด้วยครับ ส่วนข่าวใหญ่ที่สุดนะครับนี่มาจากทางด้านดีเฟนซ่าเซ็นทรัลนะครับนี่ก็ข่าว ชื่อดังเลยนะครับในสเปนนี่ บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมนะครับที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรให้กับทางด้านเรอัลมาดริดในการขอซื้อตัวจูดเบลลิงแฮม นอกเหนือจากนั้นนี่พวกเขายังเตรียมค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ สิบห้า ล้านยูโรให้กับจูดด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือ พยายามที่จะผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพวกเขานี่เชื่อนะครับว่านักเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้เนี่ยสามารถทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ครับ แมนยูนี่มีข่าวต้องการอยากจะได้จูดเบลลิงแฮมมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับโหตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซะอีกครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ฤดูกาลนี้นี่อาจจะแบบ drop ๆลงมาสักนิดหนึ่งครับแต่แมนยูก็มองนะครับว่าคือนักเตะอย่างจูดเนี่ยเป็นนักเตะที่เหมาะครับในการที่จะเข้ามารับหน้าที่บทบาทมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูมีปัญหานะครับในเรื่องของแผงมิดฟิลด์อยู่แล้วด้วยนะถ้าหากได้จูดมาแล้วก็โอ้โหประสบการณ์ของจูดนี่ไม่ต้องห่วงครับทั้งการคว้าแชมป์ยุโรปทั้งการคว้าแชมป์ลีกเนี่ยสามารถจะช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เยอะมากๆแต่ปัญหาคือจูดนี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับเรอัลมาดริดไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับมันก็คงเป็นเรื่องยากอะที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดจะยอมขายนักเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้ออกจากทีมง่ายๆครับ ถึงแม้ว่าจะได้เงินสองร้อยล้านยูโรก็ตามนะครับค่าเหนื่อยสิบห้าล้านยูโรนี่ ทางฝั่งของจูด ตรงนี้เนี่ยจะได้มากกว่าที่รับกับเรอัลมาดริดในปัจจุบันนะครับไอ้สิบห้าล้านยูโรนี่บวกกับโบนัสด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าดูเรื่องของทั้งสัญญาดูทั้งค่าเหนื่อยที่จะยื่นให้ดูถึงค่าตัวนี่แมนยูทุ่มทุนเยอะมากๆครับแต่มองดูแล้วนี่คงจะยากครับที่ฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยจะยอมปล่อยทางด้านจูดเบลลิงแฮมออกจากทีมถ้าตรงเปลี่ยนจากตรงนี้เนี่ยเป็นวีนี่เนี่ยดูแล้วน่าจะง่ายกว่าครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ